มอบนะครับ ขันหมากให้กับ คุณแม่ของทางฝั่งเจ้าสาวครับพี่เกอร์ครับ สินสอดทองมั่น ยกให้กับคุณแม่ของทางฝั่งเจ้าสาวเลยครับ เพื่อเป็นการสู่ขอเจ้าสาวของเราในวันนี้ครับ
ใบหม่อนเอียงข้างค่ะเอียงข้างถ่ายรูปหม่อนจ้าเอียงนิดนึงโอเคสวย
เป็นภาพที่สวยสดงดงามมากเลยครับผมเจ้าสาวของเราก็สวยมากเลยครับ
นี่ค่ะ รับ คุณแม่วางไว้ที่เดิมค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะทุกท่านคะคุณพ่อคุณแม่คะ ตอนนี้ทุกอย่างครบหมดแล้วเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวสินสอดแหวนมั่นทุกอย่างขาดอย่างเดียวเลยคุณแม่คะคุณแม่มองหน้าพี่เกอร์ คุณแม่มองหน้าเจ้าบ่าวคุณพ่อมองหน้าเจ้าบ่าวค่ะ คุณแม่วันนี้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราหล่อไหมคะคุณแม่ หล่อชอบไหมคะ ถูกใจไหม ถ้าจะรับว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวคุณแม่โอเคไหมคะคุณแม่ตกลงไหมคะคุณแม่อย่ามองหน้าดิฉันค่ะคุณแม่อย่ามองหน้าหนูคุณแม่ต้องมองหน้าพี่เกิร์นะคะ คุณแม่เขินคุณแม่เขินโอเคนะแล้วฝั่งเจ้าบ่าวคะคุณพ่อวีระ คุณพ่อคะคุณพ่อเห็นว่าที่เจ้าบ่าวสาวของเราวันนี้ไหมคะ คุณพ่อเห็นว่าที่เจ้าสาวของเราไหมคะ
สวย
สวยไหมคะสวยไหม สวยน่ารักเนาะถ้าได้น้องใบหม่อนมาเป็นหนึ่งในครอบครัวคุณพ่อโอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเค เอาผู้คนค่ะขอเสียงปรบมือให้กับสองครอบครัวตรงนี้หน่อยค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่สองครอบครัวแล้วนะคะตอนนี้เป็นหนึ่งครอบครัวค่ะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะโอเคค่ะต่อไปค่ะเมื่อทั้งสองครอบครัวตอบตกลงแล้วที่ต่อไปก็จะเป็นการสวมแหวนแทนใจค่ะ
ใช่ครับและแล้วเราก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้ชายคนนี้แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความรักความอบอุ่นคำมั่นสัญญาของคู่บ่าวสาวนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาสำคัญค่ะเพื่อนๆเจ้าสาวนะคะเพื่อนๆเจ้าบ่าวนะคะใครมีโทรศัพท์นะคะรีบหยิบไว้อัดวิดีโอนะคะอัดถ่ายค่ะเพราะต่อไปค่ะจะเป็นการสวมแหวนแทนใจนะคะ
ครับพี่เกอร์ครับ พร้อมหรือยังครับ เรียนเชิญเพื่อนๆเจ้าสาวและเจ้าบ่าวด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับผม
ถ้านั่งอยู่ข้างหลังแล้ว
ของ
ไม่สามารถอัดได้นะคะสามารถมาตรงหน้าเวทีได้นะคะ ค่ะการสวมแหวนแต่งงานนี้นะคะมีความหมายที่ลึกซึ้งค่ะแหวนวงกลมค่ะแปลว่าไม่มีจุดเริ่มต้นค่ะและก็ไม่มีจุดสิ้นสุดเปรียบเสมือนความรักของทั้งสองค่ะที่จะดำเนินต่อไปแม้จะไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะเป็นคำมั่นสัญญาต่อความรักความผูกพันและความซื่อสัตย์ที่มีต่อกันค่ะ
ครับ พี่เกอร์ครับเจ้าบ่าวของเรานะครับวันนี้เขาจะได้ทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาด้วยการสวมแหวนให้เจ้าสาวคนสวย พี่เกอร์ครับค่อยๆสวมนะครับลงบนนิ้วนางข้างซ้ายครับสวมแหวนลงบนนิ้วนางข้างซ้ายนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์และคำมั่นสัญญาว่าจะรักและดูแลกันตลอดไปครับ มองกล้องด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
โอ้ย ไม่เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเลย
คุณใบหม่อนครับเมื่อสวมแหวนเสร็จแล้ว
ไม่มอนอย่าเพิ่งค่ะมอน วางแหวนลงก่อน
เราก็ต้องทำการขอบคุณเจ้าบ่าวของเราก่อนนะครับผม
โอเคค่ะ
กราบลงบนตักงามๆของเจ้าบ่าวนะครับ
กล้องพร้อมนะคะกล้องพร้อม
ครับ นี่อาจจะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่เราได้เห็นเพียงครั้งเดียวก็ได้นะครับผม ใบหม่อนหันหน้ามาหากล้องนิดนึงครับ เป็นภาพที่สวยสดงดงามมากๆเลยครับผม
ค่ะและเพื่อเติมเต็มคำมั่นสัญญาระหว่างกันค่ะ ขอเชิญคุณใบหม่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จขอเชิญคุณใบหม่อนสวมแหวนแทนใจให้กับคุณเกอร์เช่นกันค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะสวมแหวนแทนใจให้คุณเกอร์เลยค่ะ ค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเข้าใจและการเป็นคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของกันและกันค่ะ แต่ว่าสวมเสร็จแล้วพี่ก็ไม่ต้องไหว้ใบหมอนนะคะแต่ว่าจุ๊บหอมแก้มแทนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับความรักที่งดงามของทั้งคู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะคะถ่ายรูปรวม ค่ะบัดนี้นะคะแหวนที่เปรียบเสมือนสัญญาแห่งรักค่ะได้ถูกสวมไว้บนมือของทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้แหวนวงนี้นะคะนำพาความรักความสุขและความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ของคุณเกอร์และคุณใบหม่อนตลอดไปค่ะ ค่ะหลังจากถ่ายภาพเสร็จนะคะ ต่อไปจะเป็นบายศรีสู่ขวัญค่ะ ถ่ายภาพรวมนะคะและลำดับต่อไปค่ะจะเป็นบายศรีสู่ขวัญค่ะตามประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ
ซึ่งเราจะขอจัด สถานที่สักครู่นะครับ เพื่อประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญต่อไปนะครับผม
ต่อไปก็เป็นพิธีการบายศรีสู่ขวัญนะคะ